สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่องบ่าวทูนสาวจอยคือเก่าคือเดิมค่ะ มาพ้อกันอีกหนึ่งคลิปค่ะ มาค่ะ มาพ้อกันอีกหนึ่งคลิป จะพามาเบิงสูตรลับๆว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะ งวดเมื่อกี้ก็เข้าค่ะ เข้าสามตัวตรงนะ เข้าสามตัวตรงเลยเด้อจ้า เดี๋ยวงวดนี้เราค่อยมาเบิ่งกันเนาะว่าสูตรลับๆเนี่ยมัน มันเป็นแบบใด มันเข้าบ่ มันเป็นเลขอิหยัง แต่ว่าเพิ่นบ่บอกที่ไปที่มาเด้อค่ะ ลอง ลองถูกก่อน ให้มันถูกก่อนเนาะจ้า บอกว่าหวยลับๆว่าซั่นค่ะ ค่ะ คลิปนี้สาวจอยก็เอาหวยลับๆตัวเด็ดมาฝากค่ะ เป็นคลิป อ่า เป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นคลิปแนวทางเนาะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาหกเจ็ดนี้ค่ะ อันนี้เป็นแค่แนวทาง อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ ได้ลุ้นโชคกันเนาะ ไปพร้อมๆกันกับสาวจอยค่ะ ได้มาก็อยากเอามาแบ่งปันเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มักคลิปนี้ก็เบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าบ่มักตัวเลขในคลิปเนาะ ก็เบิ่งไปก่อน เบิ่งก่อนจักงวดหนึ่งก็ได้ค่ะ ว่ามันจะเข้าบ่ ถ้าเข้าก็ค่อยซื้อกับสาวจอยเด้อค่ะ ดูไปก่อนว่าเป็นตัวเลขที่เราชอบไหม ถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะ เบิ่งไปก่อนนะจ้า คลิปนี้สาวจอยกะเอาตัวเลขลับๆมาฝากค่ะ น่าจะเป็นเลขบนค่ะ สามตัวบน น่าจะเป็นมีแต่เลขสามตัวบนนะคะค่ะ เดี๋ยวสาวจอยก็จะเขียน เขียนตัวเลขก่อนนะจ้าเปิดสูตรลับ เปิดสูตรลับว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ผู้เพิ่นให้มาเนาะจ้า เพิ่นบ่ออกเสียงเรียงนามค่ะ ทายตัวบ่ได้ค่ะ เพิ่นเขียนให้เฮาสาวจอยก็เอามาให้พ่อพ่อแม่แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งเพื่อมีผู้ใดสนใจเนาะค่ะ เพื่อมีผู้ใดอยากไปจับลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบ เนี่ยค่ะ เปิดสูตรลับๆค่ะ งวดวันที่หนึ่ง กุมภาหกเจ็ดนี้นะคะ มันจะรับซ้ำใดค่ะ วันที่หนึ่งกุมภาเฮามาลุ้นกันเลยค่ะ ว่ามันสิเข้าบ่ ถ้าเข้าเดี๋ยวสาวจอยก็สิพาตามต่อเนาะค่ะ ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทางนะ ไม่ อ่า ไม่สนับสนุนให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ เล่นการพนันนะคะ ไม่ได้สนับสนุนนะ อันนี้เป็นแค่แนวทาง สาวจอยเอามาเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ มาเลยค่ะ บัดนี้เรามาเบิ่งตัวเลขเนาะ ตัวเลขเปิดสูตรลับๆค่ะ นี่ค่ะ สามตัวบนอย่างเดียวค่ะ สามตัวบนอย่างเดียว เน้นๆ สามตัวบนค่ะ สามตัวบน สามตัวบน อาจารย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นที่ เจ็ดหกสี่ค่ะ เจ็ดหกสี่ เน้นตัวนี้เนาะ ตัวที่ไฮไลท์ให้นะจ้ะ เจ็ดหกสี่ แล้วก็ เจ็ดเจ็ดสองค่ะ นี่เนี่ย ที่ไฮไลท์ให้เนาะ เอาตามที่ไฮไลท์นะจ้ะ แล้วก็ เจ็ดแปดสอง ตรงกับเลขดังอีกแล้ว ก็จะประมาณนี้ เลขเปิดสูตรลับๆเด้อจ้ะ อ่า อาจารย์เพิ่นก็จะเน้น ตัวที่ อ่า สาวจอยไฮไลท์ให้เด้อจ้ะ งวดวันที่ หนึ่งกุมภาหกเจ็ดนี้ ลองพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เอาไปเสี่ยงโชคกันเด้อค่ะ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ คนละใบสองใบก็ได้จ้ะ มักเลขใดให้เลือกเอาเลย งวดว่างยาเพิ่นก็เข้าสามตัวตรงเด้อจ้า เก้าเจ็ดเก้าน่ะ เข้า งวดนี้รอมาลุ้นกันเนาะว่าเปิดสูตรลับๆเนี่ยมันจะเข้าอีกบ่ มาลุ้นนำสาวจอยเด้อค่ะ ว่าสิเข้าบ่ กะ ตัวเลข ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ถ้าผู้ใดบ่อยากซื้อกะ งวดนี้ก็เบิ่งไปก่อนเด้อค่ะ เบิ่งก่อน เบิ่งเพื่อความแน่ใจว่าเลขที่สาวจอยลงอ่ะ มันเดินดีบ่ คันดีก็ค่อยจัดเด้อค่ะ เบิ่งไปนำกันกับสาวจอยเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะ สามโตบนอย่างเดียวค่ะ กะถ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดมักกะให้ไปจัดเอาเด้อค่ะ ให้ไปตัดเอา ตัดเอาจัดเอาเลย ก็จะประมาณนี้เด้อค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจเลขสูตรลับๆก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ เผื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะเผื่อมีดวง เผื่อมีดวงสามตัวตรงเฮ็ดจั่งใดค่ะเผื่อมันเข้าสามตัวตรงสามตัวแตกเนาะค่ะ เหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะสามตัวแตกตรงๆเก้าเจ็ดเก้าเด้อค่ะงวดนี้อาจจะมีแตก สามตัวตรงก็ได้ค่ะรอลุ้นไปพร้อมๆกันเผื่อมันเข้าเนาะค่ะ รอลุ้นไปพร้อมๆกัน คลิปนี้สาวจอยก็มาฝาก ตัวเลขแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมเด้อค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะแคปหน้าจอไปเลย พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ จดบ่ทันแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ไปจับลอตเตอรี่กันคนละใบเนาะไปรอลุ้นกัน ค่ะคลิปนี้ก็เป็นเพียงแนวทาง ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนมีโชคมีลาภไปกับ ช่องบ่าวทูลสาวจอยเด้อค่ะให้สุขให้มานกันสู่ขู่สู่คนเด้อค่ะคลิปนี้สาวจอยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ